ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง Total Solar Eclipse ครั้งต่อไปที่จะสามารถสังเกตเห็นได้ในประเทศไทย โดยที่เงามืดพาดผ่านเหนือพื้นที่ของประเทศ คือ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันหกร้อยสิบสาม หรือ คศ สองพันเจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าหากนับจากปัจจุบัน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณจะต้องรอชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงในไทย อีกประมาณ สี่สิบห้า ปีครับ รายละเอียดเพิ่มเติม พื้นที่เงามืดจะพาดผ่านเหนือพื้นที่บางส่วนของภาคใต้ เช่น จังหวัดชุมพร และประจวบคีรีขันธ์ ครั้งล่าสุด สุริยุปราคาเต็มดวงที่เคยเกิดขึ้นเหนือประเทศไทยครั้งล่าสุด คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างนี้ จะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน Partial Solar Eclipse ที่สามารถสังเกตเห็นได้ในประเทศไทย ซึ่งจะเกิดขึ้นบ่อยกว่า และคุณจะยังคงเห็นดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์ได้บางส่วนครับ